รู้มั้ย Click Click 1 minute จองห้องในดวงใจ
ห้อง Study Room
มีระบบการจองห้องแบบใหม่หรอ แล้วจองยังไงล่ะ
โอ้โห จองได้3ช่องทาง ยังไม่เคยรู้เลยสักอย่าง
เคยจองผ่านเว็บไซต์ห้องสมุดนะ แต่ก็ยังงงๆ ไม่เข้าใจอะ
เพื่อนบอกจองผ่านมือถือก็สะดวกดี แต่ก็ยังไม่เคยจอง มีสอนวิธีบอกไว้ไหม
เห็นมีตู้จองที่ห้องสมุดด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ใช้ยังไง ถ้ามีป้ายบอกก็ดีสิ
ประเด็นปัญหาที่ต้องพัฒนาคือ นักศึกษาไม่เข้าใจวิธีการใช้บริการห้องค้นคว้า กลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษาที่ใช้บริการห้องค้นคว้า
PDCA ต้องมา P Plan การวางแผนดำเนินงาน ระดมสมอง ศึกษา วิเคราะห์ความต้องการ สรุปผลการวิเคราะห์ และจัดทำแผนการดำเนินงาน D ดู ออกแบบ ปรับปรุง และพัฒนากระบวนการรับรู้ การใช้ห้องบริการค้นคว้า
จัดทำอินโฟกราฟิกที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจองห้องค้นคว้า และเผยแพร่ 2 ช่องทาง คือ ป้ายไวนิล ณ จุดบริการ และเว็บไซต์ห้องสมุด จัดทำและเผยแพร่วิดีโอคลิปการใช้บริการห้องค้นคว้า ใน 3 ช่องทาง คือ เว็บไซต์ โมบายแอปพลิเคชัน และตู้ register kiosk ผ่านทางเว็บไซต์ห้องสมุด เรามาดูคลิปตัวอย่างทั้ง 3 คลิปกันนะครับ
การจองห้องค้นคว้า ขั้นตอนการจองห้องผ่านเว็บไซต์ พิมพ์ username เลือกการจองทรัพยากร เลือกจองห้องค้นคว้า ขั้นตอนการจองห้องค้นคว้าผ่านตู้คีออสก์ กด Reservation แตะบัตรผู้จอง กด Reservation กด Study Room
การเผยแพร่วิดีโอคลิป บนเว็บไซต์ห้องสมุด 3 จุดได้แก่ บริการ ข่าวประชาสัมพันธ์ และไอคอน Study Room
C เช็ค การตรวจสอบ และการประเมินผล จัดทำแบบสอบถามออนไลน์ สำรวจความพึงพอใจ ประเมิน และสรุปผลความพึงพอใจของนักศึกษา ต่อการรับรู้ การใช้บริการห้องค้นคว้า
จำนวนผู้ตอบแบบสอบถาม 56 คน สถานภาพผู้ตอบแบบสอบถามมากที่สุด เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกจำนวน 22 คน เป็นผู้หญิง 35 คน เป็นผู้ชาย 21 คน อายุอยู่ในช่วง 30-39 ปี ส่วนมากสังกัดคณะบริหารธุรกิจ และใช้บริการห้องค้นคว้าสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยภาพรวมของการรับรู้กระบวนการจากการใช้บริการห้องค้นคว้าอยู่ในระดับมาก
A Act การปรับปรุง ดำเนินการปรับปรุงวิธีการให้เข้าถึงนักศึกษาให้ได้มากและรวดเร็วขึ้น
ใช้เทคโนโลยีช่วยประชาสัมพันธ์ได้แก่ LINE Official นิด้า Library และ นิด้า Mobile Application
จองห้องสตั๊ดดี้รูมไม่ยากนะคะ